โค้ดเฮง แหวนเสริมความเฮง ที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง ตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียวควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮง เพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ย และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาตั้งศูนย์โชคลาภในงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ให้กับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 85% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะมาจากทางทิศใต้ค่ะ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นโชคที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะ ทะเบียนรถ และโชคจากเลขที่คุณนั้นเห็นบ่อยๆค่ะ โดยเฉพาะนะคะเห็นจากการเดินทาง บางท่านนะคะ อยู่บนท้องถนนค่ะ เห็นเลขนะคะที่เป็นทะเบียนรถเนี่ย เลขนี้บ่อยจังในช่วงนี้ ลองเอามาเสี่ยงโชคดูค่ะ และเสี่ยงโชคกับคนผิวสองสีนั้นจะเป็นคนที่นำโชคนำลาภให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้คือสีขาวและสีเทา วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ คือวันพุธและวันศุกร์ค่ะ เลขเด่นนะคะ เลขดีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ คือเลข 5 เลข 7 และเลข 9 ค่ะ ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 โมงตรง และช่วงเวลาตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่มค่ะ เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เน้นการทำบุญหยอดกล่องบริจาค หรือการทำบุญเกี่ยวข้องกับคนด้อยโอกาสค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ในงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ผู้ที่เกิดวันจันทร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 70% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะจะเป็นโชคจากการเร่งรีบค่ะ ดังนั้นนะคะบางคนเนี่ยนะคะไม่ได้ตั้งใจจะซื้อนะคะ เห็นคนขายลอตเตอรี่นะคะ ก็เห็นเราจะรีบไปข้างนอกหรือรีบไปธุระก็ดี ถ้าเราเร่งรีบตัดสินใจด่วนตัดสินใจเร็ว เลขเหล่านั้นจะเป็นเลขนะคะ ที่เรียกว่าเป็นเลขโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั่นเอง และอยากให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ซื้อในโค้งสุดท้ายก่อนหวยออกค่ะ หรือซื้อแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ และเลขที่คิดได้ตอนนั้นเลยเนาะอย่าไปคำนวณเยอะมีโอกาสที่จะได้โชคใหญ่ค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือสีแดงและสีเขียว วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้ คือวันจันทร์และวันพฤหัสบดี เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือเลข 1 เลข 4 และเลข 0 ค่ะ ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึงเที่ยง และช่วงเวลาตั้งแต่บ่าย 2 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มค่ะ เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์เน้นการทำบุญลงศพและผ้าขาวห่อศพค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคาร ในงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ผู้ที่เกิดวันอังคารมีโอกาสมีโชคลาภถึง 80% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารนั้น จะมาจากทางทิศเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้ จะเป็นโชคนะคะ ในการเสี่ยงในวันที่คุณรู้สึกอารมณ์ดี รู้สึกสดใส รู้สึกปลอดโปร่ง รู้สึกไม่เครียด ถ้าใครตื่นเช้ามาแล้วเจอปัญหาทะเลาะกับคนในบ้านทะเลาะกับคนที่ทำงานทะเลาะกับคนรัก ให้งดการเสี่ยงโชคในวันนั้นๆไปก่อนค่ะ และการเสี่ยงโชคนั้นนะคะ ผู้ที่เกิดวันอังคารต้องเสี่ยงโชคจากเพศตรงข้าม หรือการเสี่ยงโชคนะคะ โดยการได้รับได้รู้ได้บอกเลขนั้นจากเพศตรงข้ามคุณนั่นเองค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือสีน้ำเงินและสีชมพู วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้ คือวันอาทิตย์และวันอังคาร เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือเลข 2 เลข 3 และเลข 6 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงเที่ยง และช่วงเวลาตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคาร อยากให้ผู้ที่เกิดวันอังคารเน้นการทำบุญใส่บาตรการทำสังฆทานค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ผู้ที่เกิดวันพุธมีโอกาสมีโชคลาภถึง 75% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธนั้นจะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธจะเป็นโชคจากการเจ็บป่วย หรือเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากตัวคุณก็ดีจากคนใกล้ตัว หรือนะคะคุณอาจจะต้องไปเสียเงินนะคะ ซื้อยาเสียเงินนะคะ ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นนะคะคนนะคะหรือสัตว์นะคะที่เกิดอาการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุก็ได้ เพราะว่านะคะการช่วยเหลือนั้นนะคะจะทำให้ผู้ที่เกิดวันพุธมีลางสังหรณ์ในการเสี่ยงโชคมากขึ้น และการเสี่ยงโชคให้เสี่ยงโชคกับคนที่อายุมากกว่าคุณเล็กน้อยจะดีค่ะ และสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือสีเหลืองและสีดำ วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือวันจันทร์และวันเสาร์เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือเลข 2 เลข 4 และเลข 8 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2 โมงตรง และช่วงเวลาตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธ ให้ผู้ที่เกิดวันพุธเน้นการทำบุญกับคนพิการและคนตาบอดค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ผู้ที่เกิดวันพฤหัสมีโอกาสมีโชคลาภถึง 80% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกค่ะ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นโชคนะคะจากคนพิการคนตาบอดจะได้รับนะคะเลขนะคะบอกต่อๆกันมาค่ะเป็นเลขดังก็ได้หรือนะคะได้รับการบอกเลขจากคนรักและการเสี่ยงโชคนะคะกับเพศหญิงหรือให้เพศหญิงดึงลอตเตอรี่ให้จะทำให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสมีโชคอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะและสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือสีแดงและสีเหลืองวันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือวันศุกร์และวันเสาร์เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือเลข 1 เลข 5 และเลข 7 ค่ะช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 11 โมงเช้าและช่วงเวลาตั้งแต่บ่าย 2 โมงจนถึง 3 ทุ่มเคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสอยากให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสเน้นการทำบุญเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลและคนป่วยค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ผู้ที่เกิดวันศุกร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 60% และผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นจะเสี่ยงโชคได้ดีในทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ โชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้จะเป็นโชคที่เกี่ยวข้องกับความฝัน โชคที่เกี่ยวข้องกับเลขเดิมๆ เลขเก่าๆ และการเสี่ยงโชคกับคนแปลกหน้ารวมถึงนะคะอยากให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยสังเกตตัวเองสักนิดหนึ่ง เสี่ยงโชคนะคะ ตอนที่รู้สึกว่าเราอยากจะเสี่ยงนะคะ บางท่านเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยนะรู้แล้วว่าหวยนะคะใกล้ออก แต่ถ้าอารมณ์เนี่ยยังไม่อยากที่จะเสี่ยงก็อาจจะเลื่อนช่วงเวลาหรือวันไปก่อนค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือสีชมพูและสีม่วง วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือวันพุธและวันเสาร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือเลข2เลข9และเลข0ค่ะ ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่6โมงเช้าจนถึงเที่ยงและช่วงเวลาตั้งแต่บ่าย2โมงจนถึง3ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์อยากให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์เน้นการทำบุญเกี่ยวข้องกับคนด้อยโอกาสและคนยากจนยากไร้ค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ผู้ที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 70% ค่ะ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันตก โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์จะเป็นโชคจากการซ่อมแซมหรือนะคะการเสียเงินเกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมบ้านรถนะคะ รวมถึงสิ่งที่ไม่คาดคิดค่ะ เพราะว่าเสียทรัพย์แล้วจะได้รับโชคลาภนั่นเอง และอยากให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์ไปเสี่ยงโชคนะคะ โดยเฉพาะนะคะการเสี่ยงโชคหลังจากเสียเงิน เพราะคุณจะได้เงินทองที่เสียไปกลับมานะคะ เป็นหลายเท่าทวีคูณค่ะ รวมถึงอยากให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์เสี่ยงโชคตามลางสังหรณ์ด้วย สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือสีส้มและสีน้ำตาล วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือวันอังคารและวันศุกร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือเลข1เลข3และเลข4และช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 11 โมงเช้าและช่วงเวลาตั้งแต่บ่าย 2 จนถึง 3 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์อยากให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์เน้นการทำบุญเกี่ยวข้องกับสิ่งสร้างค่ะ หากคุณท้อกับความไม่แน่นอนของชีวิต น้อยใจในโชคชะตา ไม่กล้าตัดสินใจ วางแผนการใช้ชีวิตไม่ได้ ให้อาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์เป็นผู้ช่วยให้คำแนะนำและเปิดเผยดวงชะตาชีวิตให้กับคุณ พร้อมเผยเคล็ดลับ การทำบุญเสริมดวงเฉพาะบุคคล สนใจเปิดดวงแบบเจาะลึกทางโทรศัพท์ 081-984-5792 099-001-9978 Line ID @horohealjane.